สวัสดีครับ บริษัท JJJ LED ครับ อันนี้ฝ้าป้ายตัวเลข LED ตัวเลข สาม นิ้ว สี่ หลักนะครับ ควบคุมการใช้ทำงานด้วย PLC นะครับ อันนี้มีขั้วต่อนะ วาย ศูนย์ ถึง วาย สิบเก้า นะครับ เช่นผมก็จะ อันนี้ใช้จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ บวกลบนะครับ แล้วทีนี้ผมต่อลบ หรือจบลบจาก PLC เนาะ เราจะมาจำเป็นจุดนะ เอาจุดทศนิยมตัวนี้ ก่อนนะครับผม จิ้มนะครับ สุนิยมก็แสดงนะครับ ผม จิ้ม วาย สิบเจ็ด อีกทีนะก็ศูนย์ก็จะขึ้น ตัวหลัก นี่นะครับ ร้อย หลักพันนะครับ ก็จะมาจิ้มตรงนี้นะครับ ส่วน วาย ศูนย์ เลขหนึ่งนี้นะครับเราก็มาจิ้มดู มันก็จะกลายเป็น เลขหนึ่งนะครับ ถ้าผมจิ้มไป y y y หนึ่ง เนาะ ก็จะเป็นเลขสองเมื่อกี้ y ศูนย์นะพูดผิดนะ ครับ ถ้าจำ ลบ y y สองก็จะเป็น เลขสี่นะครับ ถ้าจำ y สามนะครับถ้า y สามนะครับ ก็จะเป็น y ก็จะเป็นเลขแปดหลัก หลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมมติว่าผมจะจำ y เจ็ด เลยนะ ก็จะเป็นเลขแปดหลักสิบนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทุกหลักนะครับ หลักร้อยก็ได้ครับ หลักร้อยเลขแปดก็จะโชว์ที่หลักร้อยนะครับ y สิบห้า ก็เป็นเลข สายหลุดนะ จำ ไปลบของยี่สิบสี่โวลต์นะมาจำที่ วาย สิบห้า นี่ได้เลยนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นเลขแปดนะครับ ครับ การทำงานก็ง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะเข้าต่อ PLC ใส่โปรแกรมนะครับ สวัสดีครับบริษัท JJJ LED ครับ อันนี้ ป้ายตัวเลข สามนิ้วสี่หลักนะครับ ควบคุมด้วย PLC นะครับ Input จะเป็น ส่ง สัญญาณ Output Y ศูนย์ถึง Y สิบเก้า นะครับ แบบ Binary สี่ บิตนะครับ อันนี้ผมพ่วงกันแล้ว อ่ากินกระแส อยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมจะเริ่มกด Start นะครับ ครับ แล้วก็จะเริ่ม PLC ก็เอา output ออกมาครับ ถ้าเป็นเลขสองนะครับ สาม เลขสี่ตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็สามารถแสดงจุดได้ครับ นี่ผมพ่วง output กันเท่านั้นนะครับ นะครับ จ่ายไฟก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ input ตรงนี้นะครับ ครับผม ว่างอันนี้ Y อันนี้จุด ครับ อันนี้ เลขหลักหน่วยนะครับ Y ศูนย์ถึง Y สามครับ เหมือนกันนะครับ ต่อที่เหลือนะครับ นะครับให้โชว์ A B C B C D เนี่ยครับ สนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สอง สอง ขอบคุณครับ